ครับผมก็นำในส่วนของธูปเทียนครับผมหรือดอกไม้
สวัสดีครับ สอเสถียรพงษ์ Channel
ครับพี่น้องนำมาครับผมนำไป
ครับ
จุดบูชาครับผมบอกกล่าวกับปู่
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง อ่าถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นอีก อ่าแขนงหนึ่งของ
ครับขออนุญาตเว้าก็
วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้มาเลี้ยงบ้านพี่น้อง อ่า บ้านโนนงามตำบลบ้านขาวอุดรธานีเฮาครับ เป็นประจำทุกปีครับ หลังปีใหม่ อ่าพี่
ครับสำหรับโรคภัยครับผมพี่น้องคุณจะทราบกันดี
พี่น้องมาตุ้มมาโฮมกันมา
ครับเมื่อเช้านี้ผมเบิ่งข่าวแต่เกิด
อ่า ขอขมาบูชาปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับจะมี ครับแม้แต่นายแพทย์ครับผมแม้แต่คุณนายแพทย์คุณหมอหลายต่อหลายท่านครับจะออกมา
อ่าตอนนี้ท่าน
อ่า
กำนันเพิ่นก็
ให้ข้อมูลครับผมที่คัดแยกกันอยู่
ให้ความรู้เกี่ยวกับโควิดนำแน่นะครับ
ครับบางคนก็บอกว่าโรค ไวรัสชนิดใหม่
สองร้อยกว่าหมู่บ้านครับ ก็จะมีไก่มีหัวหมู ผู้ใดบนบานหยังไว้ก็ ถือโอกาส ช่วงนี้แหละครับมา ถวายสิ่งที่บนบานไว้นะครับ ก็จะมีพ่อจ้ำประจำหมู่บ้านเพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับ เป็นพิธีกรรมของท้องถิ่น ครับเป็นบรรยากาศ ช่วงก่อนเริ่มพิธีนะครับช่วงนี้กำลังทยอยกันมา ครับณโอกาสนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ